สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ งานมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือของเรานั้นซึ่งจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเราได้รับฉันทานุมัติจากสภาวัฒนธรรมภาคเหนือนะครับให้ดำเนินการจัด กำแพงเพชรเป็นเจ้าภาพนะครับเราจึงจัดได้ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะครับในคราวนี้มีผู้ชมมากมายแบบประเมินออกมาถือว่ายอดเยี่ยมนะครับวันนี้เรานำเสนอวัฒนธรรมการแสดงของจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายนั้นมีคำขวัญประจำเมืองอยู่ว่าเหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะครับ ที่เชียงรายนั้นนำเสนอวัฒนธรรมเรื่องราวของการฟ้อนดาบฟ้อนเจิงนะครับซึ่งแสดงความยิ่งใหญ่ในวัฒนธรรมของเขานำความเข้มแข็งมาสู่ความอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่มอย่างงดงามที่สุดเลยนะครับลองดูนะครับว่าการฟ้อนดาบฟ้อนเจิงของจังหวัดเชียงรายจะเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญชมครับ
ครับ ฟ้อนสาวไหมนะครับลักษณะของการฟ้อนสาวไหมจะเป็นการเลียนแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวล้านนาเราในอดีตนะครับเริ่มตั้งแต่การทอ การเก็บดอกฝ้ายนะครับลักษณะก็คือ วาดมือไปข้างหลังขึ้นมาแล้วก็เป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ลักษณะจะเขาเรียกว่าบังสุริยานะครับแล้วก็จะเป็นไหว้ท่านี้จะเหมือนกับเลียนแบบการ เก็บดอกฝ้ายมาตากในในกระด้งเป็นท่าบิดบัวบานนะครับ สาวไหมช่วงยาวเป็นการดึงไหมจากฝ้ายเข้าเครื่องทอนะครับ อันนี้เป็นการม้วนไหมม้วนไหมในหัวเข่ากว่า นะครับเป็นการดึงเส้นไหมที่ที่เริ่มออกมาเป็นเส้นใหญ่แล้วที่พร้อมจะแบบคำว่าไหมในของเมืองล้านนาเราหมายถึงเส้นได้นะครับที่มาจากดอกฝ้ายนะครับไม่ใช่ว่าเอาไหมคือตัวไหมที่มาจากดักแด้นะครับเพราะชาวล้านนาเราจะถือในเรื่องของ บาปกรรม เราเราจะไม่เอาดักแด้มาทำไหมหรือทำเสื้อโดยมากจะเป็นฝ้ายมาก นะครับ อันนี้เป็นการเลียนแบบการเขี่ยดอกฝ้าย นะครับ นะครับมันก็จะเป็นการพันไหม ครับเป็นการ ดึงไหมเข้าเครื่องเข้าเครื่องสำหรับก็เรียกว่าเป็นการจกไหมครับเดินโดยการเดินวนครับ พอเสร็จแล้วก็จะมีการเริ่มเอาข้าว เข้าคนใต้เข่าเพื่อจะดึงไหมให้ยาวขึ้น เตรียมพร้อมที่ที่จะนี้อันนี้เขาเรียกว่าควงไหมเป็นขั้นเลียนแบบมาจากการ การควงไหมด้วยเครื่องชนิดหนึ่งที่จะมีลักษณะเป็นเหมือนเข่าครับ อันนี้ ม้วนไหมใต้ศอกนะครับเป็นการเลียนแบบการควงไหมเหมือนกันนะครับลักษณะนะครับก็คือทำเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะเริ่มใส่เข็มได้เพื่อที่พร้อมที่จะเอาไป ข้าวหลอดไหมนะครับ นะครับอันนี้ลักษณะนี้อีกอีกคนหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการพันไหม เพราะ พอทอไปจะเกิดความยุ่งเหยิงเลยจะต้องเอาไหมออกมาที่ปมไหมเพื่อที่จะมาให้ให้ไหมเริ่มออกจากตัวเองนะครับ เป็นม้วนไหมหัวเข่าซ้ายนะครับ เป็นม้วนไหมพอยุ่งเหยิงนักก็เอาใส่เครื่องทอนะครับ ครับเครื่องทอครับพร้อมม้วนไหมพันตัว นะครับเตรียมพร้อมที่จะทอครับ ลักษณะ เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวล้านนาเราหรืออาณาจักรของชาวเชียงรายแล้วก็คือการจะอยู่กับวิถีชีวิตเป็นการประดิษฐ์ผ้าขึ้นโดยพ่อครูกุยสุภาวสิทธิ์ซึ่งเป็นพ่อครูฟ้อนเจิงนะครับต่อมาได้ดัดแปลงเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความอ่อนช้อยให้แก่ แก่ผู้หญิง ตอนนี้เป็นผืนผ้าเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเรียกก็เอาไปรีดเพื่อเตรียมห่มนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารีดไหมรีดผ้าที่ที่เราทอเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คลี่ผ้าออกพร้อมเอาไปห่ม นะครับ